สวัสดีค่ะ นี่คือรายการคนข่าว มองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศกับแบมธนาพรนะคะ และในวันนี้เรามีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับ จีนขยายคำสั่งห้ามใช้ ไอโฟน-ซัมซุง ในหน่วยงาน บริษัทของรัฐทั่วประเทศค่ะ หน่วยงานและบริษัทของรัฐบาลจีนจำนวนมากทั่วประเทศนะคะ ได้ออกคำสั่งให้พนักงานหยุดนำโทรศัพท์ ไอโฟน และอุปกรณ์เคลื่อนที่ของบริษัทต่างชาติ ไปใช้ในสถานที่ทำงาน ซึ่งนับเป็นคำสั่งห้ามที่ไม่เคยมีมาก่อน และอาจสกัดกั้น Apple Incorporated และ Samsung Electronics ในตลาดโทรศัพท์มือถือใหญ่ที่สุดของโลก บริษัทของรัฐและหน่วยงานภาครัฐหลายแห่งอย่างน้อย แปด มณฑลนะคะ ได้สั่งพนักงานในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมา ให้เริ่มใช้อุปกรณ์สื่อสารของแบรนด์ท้องถิ่น ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญนับตั้งแต่ประมาณเดือนกันยายน เมื่อหน่วยงานเล็กๆนะคะจำนวนหนึ่งในปักกิ่งและเทียนจิน ได้เริ่มบอกให้พนักงานเก็บอุปกรณ์สื่อสารของบริษัทต่างประเทศไว้ที่บ้านนั่นเองค่ะ ความพยายามดังกล่าวนะคะ ถือเป็นการเร่งรณรงค์ของจีน เพื่อให้ชาวจีนเลิกใช้เทคโนโลยีของสหรัฐอย่างรวดเร็ว ซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่ความนิยมของแบรนด์ในต่างประเทศเพิ่มขึ้น อาทิเช่น หัวเว่ยเทคโนโลยี บลูมเบิร์กนิวส์รายงานในเดือนกันยายนที่ผ่านมาว่า รัฐบาลจีนนะคะได้ตัดสินใจที่จะขยายการห้ามใช้อุปกรณ์สื่อสารต่างชาติ นอกเหนือไปจากกระทรวงที่มีความอ่อนไหวมากที่สุด เพื่อให้ครอบคลุมหน่วยงานและบริษัทของรัฐบาลจำนวนมากขึ้นค่ะ ทั้งนี้นะคะ ราคาหุ้น Apple ร่วงแตะระดับต่ำสุดของวันนะคะ หลังบลูมเบิร์กรายงานข่าวนี้ และปิดตลาดเมื่อวานนี้นะคะ อยู่ในระดับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด ดอลลาร์ ลดลงถึง ห้าสิบสี่ เซนต์ หรือ ลบ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ คาดว่าเหตุผลที่รัฐบาลจีนเนี่ยสั่งแบนการใช้โทรศัพท์ ไอโฟน นั่นก็เป็นเพราะว่าการป้องกันการสอดแนมของสหรัฐ รวมถึงกังวลข้อมูลจะรั่วไหลผ่านอุปกรณ์ของชาติอื่นๆ เช่นเดียวกันกับสหรัฐที่เคยแบนหัวเว่ยอยู่พักหนึ่งค่ะ ถ้าหากจีนสามารถหันมาใช้ผลิตภัณฑ์จากชาติตัวเองมากขึ้น หรือสามารถแบน ไอโฟน ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอโฟน คงไม่สามารถตีตลาดจีนได้อีกเลยค่ะ นับว่าเป็นศึกระหว่างสองประเทศมหาอำนาจที่ต่อสู้กันด้วยเรื่องของเทคโนโลยีค่ะ มารอติดตามกันต่อไปนะคะว่าสหรัฐเนี่ยจะมีการตอบโต้อย่างไร และนี่คือข่าวต่างประเทศในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้คนข่าวมองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ